สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ดูนะคะ พี่เลิศมายืนรอนะคะ มายืนรอน้องดาวลงโต๊ะนะคะ นี่กลัวลงไม่ได้รถก็เทียบเทียบรอกันนะคะนี่ โอ้ยกระยันพี่เลยแซงเนาะสไลเดอร์ <laughs> นายนะแก้วแก้วบันตีน้องถอยอีกถอยอีกแก้วแก้วแก้ว เออนี่นะแก้วได้บนนี่แก้วได้นี่ดาวดาวแก้วลูกมาตั้งพี่ เอาเริ่มแก้วต้นนาลูกกับแม่เออน่ะความไปเออนั่น นี่ พี่กับน้อง ได้ท่าใหม่แล้วนะคะ ได้ท่าใหม่พี่กับน้องได้ท่าใหม่กลัวกัน ยันกันได้ลื่นนะค่ะเอาผู้น้องก็ยันกันได้ลื่นนะค่ะพี่เพิ่งฮัดเมื่อวานค่ะนี่ ดูนะคะนนปุ่น ปุ่นลงรถแล้วนะคะ ก็ลงมาซ้อมเต้น ออกงานแต่ละที
เอาดิดิ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับเอาเต้นเต้น เออ เออเบื่อน่ะพุ่นยันพี่ได้ลื่นนะคะนี่ตะกี้ ปุ่น เมื่อนี้ผมพร้อมออกงานค่ะพอเลิศมาแมนมือว่านนะครับมือว่านผมมาพร้อมออกงาน มือว่านมือว่านผมผมอยากนอนบ่ได้ออกงานผมก็บ่เต้นแล้วเนาะมือนี้ผมได้ออกงานผมก็เต้นตัว
เต้นแบบว่าง้อย
เต้นเออเต้นแบบง่อยๆมือว่านเต้นมือนี้เอาเอาไปเอาแม่ลงรถ ดูดูเด็กๆก็ลงรถทุกเชือกแล้วนะคะโอ๊ยอุ้มบุญมาลงสันบ่
พระพุทธครับระดับชั้นโรงเรียนอนุบาลช้างโขงต้องลงแบบนี้ เออต้องลงแบบนี้
ตอนนี้จักรยานกำลังออกมาจากสตึกนะคะนี่
ลงแบบโลกจดจำนะพ่อพจน์
โอ้มาที่นี่เราต้องลงอย่างนี้นะคะนี่โอ้ยสาวแก้มป่องคอยลงรถยากอีกแล้ว แม่มาแล้วคือรถคันผิด
ต่อ
คือรถคันผิดค่ะคือรถคันผิดต้องต่อหลากลง พันยันน้องดาวได้ลื่นค่ะเพราะต้องลงสู่เดียวกัน
มันต้องแบบว่าให้โลกจดจำ
โอ้แมนแมนพอเล่นมาต่อลงรถให้โลกจดจำแต่ว่าเพิ่นมาน้ำกันกับครูเฟดค่ะเบอร์เลขสิบเอ็ดค่ะเอาตัวน้อยก็ได้ตัวน้อยก็ได้เพิ่นเคยลงตัวน้อยเพิ่นลงอยู่ดอก
ดูครับ
<laughs> ลงมาลูกลงมาลงมา ลงมาหมูพี่เลยเขาลงหมดแล้ว
ตีลังกาแบบใช่หรือเปล่าได้
เออ
ว่า โลกจดจำเลยเด้
<laughs> มาละตัว อ่ะพี่เลิศไปล่อไปไปพี่เลิศไปล่อไปหาผู้สาวลงรถลูกเลยเร็วๆไปไปไปยืนขางโพเติ้งกัน
โอ้ แต่งตัวเลยเท่
ลงมาลงมาพี่เลิศอยู่พี่พี่เลิศอยู่พี่
ลงมา อุ้มบุญ อ้าวลงอีก โอ้โหดูดูแต่งตัวเท่มากเลย
มาเลยขึ้นไปเอาน้องลงมา มาดูการซ้อมเต้นของน้องดาวดีกว่าครับหุ่นหุ่นวันนี้เขาได้ออกงานเขาโชว์พ่อใหญ่เลยแววตาแววตาเขาก็ดูน่ารักนะคะวันนี้ผมจะได้ออกงานครับ
เฮ้ยโอ้โห รุ่นแบบ
ว้าลงรถได้แล้วต้องให้พี่เลิศลักษณ์มายืนรอค่ะนี่
รุ่นแบบว่ากลั้นหายใจเลย
แม่ไข่เราบ่ได้กะให้พ่ออูดไปหับอรรถ
หายใจเลยครับน้องบุญของเรา
ให้พ่ออูดไปอุ้มมาลงมา
ฮะ
ลูกบ่แม่นหยังลูกก็ลงรถยากแล้วแม่ยังลงรถยากอีกเด้อค่ะแม่แม่ค่ะ
ใครยังไม่ลงเดี๋ยวพ่อใหญ่ทองคำยังไม่ลงน้ำเขานายเด็กๆลงรถมาทำอะไรทำยังไงเมื่อกี้ เราไปดูลีลาลีลา
ลีลาดาวทำเป็นไหม
ลีลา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 เอ้า
อะไรเร็ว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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่น
เฮ้ย
เอาไปจะไปคนละขางเข้าไปพร้อมกัน <laughs> นักเต้นยังแบบนี้
เอาพอไปยังเอาโอ
<laughs> อ้าวเอาซ้ายขวาซ้าย
้ เก่ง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  ฮึบฮึบ
เออ <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ครับผม
เลิศว่าพอแล้วพอแล้วพอ
นะครับเพิ่งฝึกกำลังจะเก่งขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผม
เพิ่งหัดเมื่อวานนะคะเด็กๆเพิ่งหัดเมื่อวานกันนะคะท่าเต้น
มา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 โอ้ยมากินข้าวเดี๋ยวไปดูก่อน
เด็กน้อยว่าจังไหนหัดจนเมื่อยก็บ่มีอ้อยมีอันกล้วยมาให้ข่อยกินจักคำว่าซั่น
อันนี้มานั่งแอบ อุ้มทำไรนะนั่งแอบอุ้มทำไรไหนดูดิ
โอ้เซ็นประกำลงนี่บ่คะนี่ จ้าจ้าจ้า
มามามา
อ่ะนั่งนั่งนั่งง่วงเบิ่งนั่งง่วงเบิ่งอ่ะสินั่งได้คือแม่ จ้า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  โอ้โอ้โอ้พี่อ้นหนักโพดต้องหกสิบกิโลเบอร์ผมน้องดาวเห็นบ่ผลผลน้องดาวเห็นบ่ผลผลน่ะ <laughs> ผู้ใดก็อยู่ได้ค่ะนี่ผมอยู่เป็น ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับผมอยู่ได้พุ่นเอาโซ่เบิ้ง
เอาดาวก็อยากอยากนั่งง่วงคือเขาอีกบ่นี่
แมน
เอ้ย
เลิศลากว่างาสั่นอยู่ตอนนี้ให้นางง่วงไปก่อนเออ
ดี
<laughs> ถ้างาเงาย่ำไหนกันนางพร้อมพญายพของพญายทองคำพุ่นละ
พอบ่ลงพอพอจะลงแล้วเนี่ย ไอ้ทองลงรถก่อนนะครับผม
ขยูเป็นค่ะขยูเป็นค่ะถ้าได้ปล่อยสู่ละโตไผโตมันบ่ได้เป็นหยัง ผู้ใดยังหายังไกลก็ได้บ่ดึกใส่ใส่ค่ะนี่ คนรูปหล่อเวลาขยิ้มหน้าหวานมากนะคะนี่ตาก็หวาน มื้อนี้ข้าพร้อมยังเกาะตะเลิ่น มื้อนี้ข้าพร้อมยังเกาะพร้อมทำการแสดงกันบ่
แมนครับ
เบิ่งแววตาก็ฮู้ค่ะมื้อนี้ข้าพร้อมทำการแสดงก็ฮู้งานค่ะนี่ บ่คือมื้อวานนี่ตาลับเมียวเมียว
ถอย
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่นเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนนะท่านสวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับ
สวย
ใส่โทรศัพท์เจ้า
ครับสวยอยู่ สวย
เพิ่นน่ะคนหล่อคนหล่อ
ใส่เลยนะ แล้วพิมพ์ใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อมครับโอ้ดากอมไปติดอีหยังมากคือแดงแท้นี่ไปติดเสาเฮียนผู้ใดโอ้ <laughs> นี่ล่ะคนที่เบิ่งข่อยดี <laughs> พญาอุ่นยิ่งกระตาย <laughs> ลากันว่าลาลากันว่าจะมาอีหยังกันว่าจะยืนบังที่ซื่อ แสงว่าพ่อของนี่เนาะ เดี๋ยวเราเราเอาพ่อทองลงก่อนเนาะแล้วก็รอเส้นประกำนะคะเส้นประกำใหญ่ที่ ตรงนี้นะคะนี่ ตอนนี้ อะไรนะ นักปั่นจักรยานกำลังถึงสตึกเพิ่นว่ะ
พี่อันคนที่ลงรถบ่ได้เฮ็ดไร
โอ้โอ้ยแล้วแต่เธอเด้อพวกนี้นี่ เบ้ยจะเมียนลูกเพิ่นก็จะเมียนหูพ่อก็จะเมียนหู
ไปคืออยากได้ผักขี้เหล็กแท้
โอเคว่า
เอา
ที่เล็กป้าเฮา
ล่าอยากได้อีล่าอยากได้ผักขี้เหล็ก โอ้ย โอ้ยเขามีโซ่ให้ลองบ่ลองหัวทอง
นั่นน่ะต้นนั่นน่ะต้นนั่นก็ยอด
อ่ะเก็บค่ะเก็บได้ขอทิท้ายให้เก็บค่ะเก็บนี่เด้อค่ะเมวอนอยากได้อยากได้อิหยังก็เจ้าอยากได้เจ้าอยากได้ผักขี้เหล็กนี่ค่ะนี่อยากได้ผักขี้เหล็กค่ะนี่
เอาไปแกงใส่กะทิได้ เอฟ ซี แซ่บ
ใส่หมูบ่หมูสามสัน
แม่น ให้เก็บใส่ตามสะพายมา
เลยนะคะนี่
ใส่
เอาถุงมาบ่
หมูสามสั้นมันสมใส่แคบหมู
กระเป๋ายายกระเป๋ายายไข่นั่นเด้นี่เด้กระเป๋าพร้อมสิใส่แล้วนี่ เบื่อละพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเออดีใจให้พี่อ้นที่พาเล่นน้ำละละพุ่นละละอย่าว่าลูกเจ้าหูความแห่งเรียนพุ่นพุ่นพุ่นดูนะคะกว่าพี่อ้นไม่พาไปเล่นน้ำรู้ดีพุ่นเฮ้ย
จะพูดไปเลย
หอมได้ได้ย่ำนี่นะแม่
อ่ะพี่อ้นว่าจะได้เกาะหอมได้แต่ยำนี่เออหอมได้แต่ยำนี่ไปหอนเทียนหอมมาได้
จะพูดไปจะพาไปวัดว่าจะไปวัดพุ่นไหมที่ข้างสางขึ้นปะ
โอ้รถเขาโอ้รถเขาเขามาแห้งแท้เขาคือบ่ชะลอเขาเนี่ย
วัดไหน
เดี๋ยววัดพ้นสร้างพุ่น
ทางนะโอ้วัดไหม
อืมอืม
ประเทศบวชมากันสิ
หลังจากที่ลงรถเสร็จเนาะเราก็มา ที่ สุขานะคะที่ พ่อหนุ่มเสกนะคะ
มาทำบุญนะ
ทำบุญ เรามาดูวัดนะคะตอนนี้เป็นวัดและสุขาบ่แม่ยายวอนที่
แม่นค่ะ
ที่แม่แม่ เอฟ ซี ร่วมด้วยช่วยกันสร้างขึ้นมานะคะนี่
ครับอ่านี่แหละพาพ่อแม่
นี่
เอฟ ซี มาดูความคืบหน้านะครับผมความคืบหน้าการก่อสร้าง
ความคืบหน้านะคะความคืบหน้าลงหลังจากเด็กๆลงรถแล้วเราก็มาดูความคืบหน้านะคะว่าทำได้
ว่าท่านได้สละเสีย
ถึงไหนแล้ว
แรงทรัพย์แรงกายแรงใจมาแล้ว
ที่แม่แม่สนับสนุนมานะคะนี่
ความคืบหน้า
สร้างวัดสร้างสุขานะคะ
ความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับผม นี่แหละครับผม ห้องน้ำก็ขึ้นจะเสร็จแล้ว
นี่
แม่นค่ะกระป๋อง
นะครับผม
ห้องน้ำก็จะเสร็จแล้วนะคะ
นี่ก็เป็น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองต้นนะคะเป็น
กุฏินะครับผมสร้างกุฏินะครับ
เป็นยังตะพดประเทศกุฏิบ่
แมน
กุฏิ
เป็นกุฏิ ถ้าไม่มีสิ่งปลูกสร้างมันจะตั้งตั้งไม่ได้อาจารย์ว่าอย่างนั้นตั้งเป็นวัดไม่ได้ครับก็เลยต้องมีสิ่งปลูกสร้างก่อน
อืม ทั้งหมดเจ็ดไร่บ่
เจ็ดไร่ครับ
หลายตละเนาะ เจ็ดไร่คือหลายเถอะพุ่นบอกฮอดแดนพุ่นบอกเฮือเท่าไหร่
ขึ้นแล้วมองเขาขึ้นแล้ว
ล้อมคิงหัวพุ่นบ่ เออไม่แม่ไปเอามาแต่ใส่คือหลายเถอะ นี่นะคะไม้ไม้เตรียมตัว เตรียมพร้อมนะคะนี่ มีแต่ไม้ปลูกสร้าง ความคืบหน้าก็ไปได้ไกลนะคะ ใกล้แล้ว แต่ห้องน้ำเสร็จก็จะเสร็จแล้วนุ่นโอ้น้องดาวสิเป็นเขาห้องน้ำละพุ่น ห้องน้ำผู้ชายบ่พุ่น
พี่น้อง ชาวตำบลขมงทุกคนนะครับ ผมรายงานตัวนะครับผมอาจารย์สิริพงศ์สิงห์ศรีดาครับ เคยเป็นครูที่โรงเรียนบ้านท่าม่วง บางคนอาจจะจำไม่ได้นะฮะ จำไม่ได้ก็มาคุยได้
อ่าไปสำรวจห้องน้ำมาเสร็จแล้วนะครับ ถามน้องดาวก่อนเสร็จหรือยัง
ขบวนจะมาถึงสามโมงตรง
ฮะ ห้องน้ำเสร็จหรือยังลูก
แล้วเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วห้องน้ำเสร็จแล้วนี่คือให้น้องดาวไปสำรวจห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำผู้ชาย
ไปชี้
ไปชี้
ไม่ใช่ไปชี้ให้ดู
ไปชี้ให้ดู
ขบวนนี้ประมาณ
ห้องน้ำก็ ใกล้จะเสร็จแล้ว
แต่บังเอิญมีคนสนใจ
มา
นี่
ดีใจไหมดีใจไหม
ติงติงติงติดติงโอ้ดีใจแห้งดีใจแห้งห้องน้ำกันแล้วแล้วโอ้ดีใจแห้งคุณห้องน้ำกันแล้วแล้วค่ะนี่เฮ้ย เออดีใจมากนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับความภูมิใจที่เรามีส่วนร่วมแล้วก็ได้เห็นความคืบหน้าของ
ดี ดีใจมากครับดีใจปลาบปลื้มดีใจที่แม่แม่ เอฟ ซี เห็นความสำคัญที่เราร่วมการทำบุญในครั้งนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่แม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ให้กับโรงเรียนของเราได้มาร่วมด้วยช่วยกันเออ
ที่เราได้เป็นสะพานบุญให้ท่านเนาะ
ใช่ครับ
ร่วมสร้างร่วม
ใช่
เป็นบุญกับเรานะครับผมก็
อันนี้เพิ่นเสียศาลาบ่ค่ะ
กุฏิ
โอ้เฮ็ดนี่เป็นกุฏิ
กุฏิใหญ่ๆทำศาลาบ้านเฮาอะนะ
เมื่อกี้ก็ให้น้องดาวไปชี้ให้ เอฟ ซี ดู
ไปชี้แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำด้วย เป็นห้องน้ำผู้ชายฝั่งนู้นห้องน้ำผู้หญิงฝั่งนี้
ครับ
มีกี่ห้องไม่ใหญ่วอนจะไปพูดห้าห้อง เรียบร้อยแล้วปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วบอก เฮ้ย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  รู้สึกว่าพ่อนี่เต้นดีก็ลูกด้วยค่ะนี่
ซ้ำลูกสิเก่งนี่พอเป็นลม ซ้ำลูกสิเก่งเต้นท่านี่พอเป็นลมก่อนค่ะ
เออ
ทำไมครูสิริพงษ์มาถามหาแต่อาจารย์เกษณี
มีเสร็จ แล้วเราก็จะไปแต่งตัวรอเส้นประกำเนาะ แล้วเราก็จะไปแต่งตัวเส้นประกำนะคะ
พี่เดือนลูกชายบ่ได้เอาสุดมาเฮ็ดจังไหนละบาทนี่
ไปใส่เสื้อผ้าก่อนค่ะไปใส่เสื้อผ้าก่อน ใส่กระโปรงก็ได้ <laughs> พ่อใหญ่ว่าใส่กระโปรงก็ได้ค่ะ
ลูกชายบ่ได้เอาสุดมาเฮ็ดจังไหนละบาทนี่ บ่ให้ตะลมถึงถล่มจักหน่อยนี่นะ
ไม่เกินสามสิบนาทีนะครับขบวน ขบวนจักรยานประมาณห้าร้อยห้าสิบลำจะมาถึงบริเวณวัดของเรา นะเพื่อมาถึงนี้
ส่วนชายเลิศจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะชายเลิศไปกับอุ้มบุญ นี่ แล้วเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปใส่แต่งชุดนะ แต่งชุดรอนะ ดูนะคะ พี่ๆเขามาเขาก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเด็กๆก็มาดูสถานที่ที่แม่แม่ เอฟ ซี เป็นสะ
นะครับทำอะไร
ร่วมด้วยช่วยกันที่ให้เด็กๆโรงเรียนอนุบาล
นิดหนึ่งพักผ่อนนิดหนึ่งนะครับไปตามกำหนดเวลา
เป็นสะพานบุญให้นะคะว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ
หลังจากนั้นเราก็จะ
นานๆเราจะได้มาทีเนาะ
พระเดชพระคุณท่านนะครับเจ้าอาวาสนะครับ
ก็ ขอให้แม่ๆทุกๆท่านนะคะร่ำรวยเงินทอง
จะมาเล่าให้ นักปั่นต่างจังหวัดว่า
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้เลยค่ะ
ไอ้ตรงนี้มันคืออะไร
เงินไหลกองทองไหลมาทุกๆท่านเลยนะคะ
เล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าคนสนใจมากผมก็ตอบคำถามไม่ได้หมด
เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ
งั้นต้องให้พระอาจารย์ท่านอธิบายให้ฟังสักห้านาที
สำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ
นะครับอธิบายเสร็จแล้วก็
สวัสดีครับ
จัดตักบาตรบนหลังช้าง